สวัสดีครับ LONGKHONG SPORT คุยกันหลังเกมนะฮะ ก็เพิ่งจบไปหมาดๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ เล่นกันที่ซานติอาโกเบอร์นาบิว จากสกอร์นัดแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะมาได้ก่อนกุมความได้เปรียบไว้นะครับด้วยสกอร์ 4-3 นะฮะ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่า ค่อยๆเคลียร์กันไปทีละประเด็นเลยนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่ต้องบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่า วางแท็กติกมาได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้เรอัลมาดริดได้บุกเล่นเกมรุกได้ง่ายๆนะครับ ทำให้ ทางด้านของอันเชลตินั้นก็ต้องปวดหัวไม่น้อยในครึ่งแรกนะครับ ในครึ่งแรกนั้นต้องบอกว่า มีโอกาสทำประตูกันทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่เห็นจะได้น้ำได้เนื้อก็คงจะเป็น ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านของริยาดมาเรส เบร์นาโดซิลวา หรือแม้กระทั่งฟิลโฟเดนนะครับ ที่ได้ส่องกันไปคนละลูกสองลูก แต่ที่โดดเด่นจริงๆก็คือทีโบคูตัวแล้วครับที่ ช่วยป้องกันเอาไว้ได้อย่าง หลายๆลูกนะฮะโอกาสที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำประตูได้ในครึ่งแรกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ขอวิเคราะห์ ทีละประเด็นนะครับทีละคนๆไป ทางด้าน ครึ่งแรกนั้นไม่มีอะไรครับ แต่พอครึ่งหลังลงมาไม่กี่นาทีนะฮะ ก็มีโอกาสฉาบฉวยเหมือนกัน ที่จะทำให้ มาดริดได้ขึ้นนำก่อนครับ แต่ว่า ยิงยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ วินิซิอุส จะเล่นได้ โอ้โห เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ สปีดเร็วมากๆ ทำให้คายวอลเกอร์นั้นเหนื่อยทีเดียวครับ และสุดท้ายต้องเปลี่ยน วอลเกอร์ออกนะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ก็จากการที่ไล่ประกบ วินนี่เนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วต้องทำให้เขาเจ็บและต้อง โดนเปลี่ยนตัวออกไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามประตูแรกที่ได้นะครับ ต้องบอกว่า หลังจากที่อันเชลติแก้เกมนะครับ โดยการเปลี่ยน ทางด้านคาเซมิโร่กับโทนี่ครูสออกไปแล้วนะครับ ทำให้ กองกลางตัวรับในขณะนั้นยังไม่มีนะฮะ ก็เลยเปิดช่องให้ทางด้านบาร์นาโดซิวาได้ มีพื้นที่ในเล่นแดนกลางนะครับ และมีเวลาที่จะดึงจังหวะ รอจนเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วจ่ายมาให้ทางด้าน แกเบรียลเคซุสครับ แต่ไม่เล่นครับเคซุสหลอกแล้วให้มาเรส วิ่งเข้ามาแล้วแปะโค้งๆเข้าไปครับ ขึ้นนำเลยฮะ ถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ทุกอย่างอยู่ในกำมือของ แมนเชสเตอร์ซิตี้หมดแล้วนะครับ แต่ด้วยการที่อันเชลติมีเวลาสัก 15 นาทีครับให้ ต้องรีบแก้เกมเพื่อที่จะ ทำประตูคืนมาให้ได้นะครับ อันเชลติส่ง 2 ตัวรุกสำคัญลงมานะฮะก็คือ โรดริโก้นะครับ 1 คนแล้วก็อาเซนซิโอ ลงมา รวมถึง คนนี้ครับที่ต้องบอกว่าเล่นดีมากๆนะครับกามาวิงก้านะครับ อนาคตของทีมนั้นแน่ครับโรดริโก้ลงมาก็ได้เรื่องนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 2 นาทีนิดๆนะฮะ ในนาทีที่ 90 เบนเซม่า ปาดตวัดกลับเข้ามาให้แล้วโรดริโก้วิ่งเข้าไปแป ทำให้ตามตีเสมอ1-1นะฮะ แล้ว ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ คาวาคาวที่วันนี้เปิดบอลแม่นทั้งเกมนะครับแต่ว่าตัวจบสกอร์จบให้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าคาวาคาว หยอดเข้ามาแล้วทำให้ โรดริโก้ได้โขกเหน่งๆนะครับก็ขึ้นนำ2-1แล้วสกอร์รวมก็เสมอกันที่ 5-5 นะครับ ต้องบอกว่าพลิกนรกจริงๆแล้วต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับ พอเริ่มครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษก็นั่นแหละฮะคาริมเบนเซม่า วิ่งโฉบเข้ามาที่จะเล่นบอลนะครับแล้วโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ แล้วเบนเซม่าก็ลุกขึ้นมา ยิงจุดโทษเข้าไปนะครับ ยิงแบบนิ่งมากๆเลยครับเอเดซอน โมเรสนั้นหลงทิศทางแล้ว เบนเซม่าก็ไปเน้นๆแล้วครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเป๊ปก็พยายามที่จะแก้เกมด้วยการส่งราฮิมสเตอร์ลิง ลงมา เพื่อที่จะเติมเกมรุกแล้วครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับสเตอร์ลิงไม่ได้มีจังหวะฉาบฉวยอะไรนอกจาก เสียบอลง่ายๆนะฮะ ซึ่งเรอัลมาดริดต้องบอกว่าเขี้ยวจริงๆเกมนี้นะฮะ ทำให้ แมนซิตี้นั้นได้ครองบอลได้น้อยมากๆครับในช่วง เวลา ในช่วงของการต่อเวลาพิเศษแม่ต้องบอกว่า อันเชลติแก เล่นวางแผนได้เขี้ยวจริงๆซึ่ง แมนซิตี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับในการ หลังจากช่วงต่อเวลาพิเศษ แมนซิตี้ ไม่มีลูกยิงจะๆให้เห็นเลยนะครับนอกจากลูกที่ เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วโหม่ง กูตัวเซฟนิดนึงแล้ว เฟร์นันดินโญ่พยายามที่จะเข้าชาร์จนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ตรงกรอบ ต้องบอกว่า อดใจรอถึงนัดชิงไม่ไหวแล้วครับสมใจซาร่าที่อยากเหลือเกินครับอยากที่จะปะทะกับ เรอัลมาดริดนะครับขอเป็นแมตช์ล้างตานะครับหลังจากที่ เคยเข้าชิงกันมาก่อนแล้วซาร่านั้นเจ็บไป จากการเข้าบอลของรามอสนะฮะ สำหรับวันนี้การคุยกันหลังเกมนิดๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเต็มออกมาให้วิเคราะห์กันทีละประเด็น สำหรับตอนนี้ต้องขอไปนอนก่อนแล้วครับ <laughs> ได้ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ